เฮ้ยถ้า mentor ที่มาสอนเนี่ยไม่ใช่คนธรรมดาทั่วไป
สวัสดี
สวัสดีค่ะคุณกิตติค่ะตอนนี้เราอยู่ที่สตูดิโอของ The Face Thailand นะครับ อ๋อผิดเรื่องนะคะนั่นแอเรียลค่ะ วันนี้นะคะอีดอกเป็นแวมไพร์ตุ๊ดอีกแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยนะคะว่าสามารถใช้ได้ทุกๆสภาพผิวทุกๆคน ทำไมเสียงเหมือนครูจิ๋มเลย
ดอกลาเวนเดอร์ ดอกลาเวนเดอร์ ดอกลาเวนเดอร์
คือแบบตอนนี้ตีสอง แล้วกูก็มาแต่งชุดสโนไวท์ ดีดไปดีดมาอยู่อย่างเงี้ยเหรอ นี่คือยูทูบเบอร์เหรอ การมีใบหน้าที่สวยงามเป็นสิ่งสำคัญของหญิงสาว ทำไมเสียงกูเหมือนมดดำเลยวะ โอ๊ย ข้างนอกมันจะบื้นเป็นบื้นเนี่ยพอตุ๊ดเจอภาพผิวๆหน่อยไม่ได้เลยนะคะ หญิงสาวที่ดีต้องกล้าที่จะออกไป ออกไปเผชิญกับแสงแดดเพื่อรับวิตามินไงคะวิตามินทำให้ใบหน้าดู เป็นธรรมชาติ แต่แดดของเมืองไทยทุกวันนี้นะคะ แวมไพร์อย่างกูเนี่ย แม่งจะกลายเป็นค้างคาวย่าง
เอ๊ะตาเอ๊ะ ตาเอ๊ะ
คุณกิตติคะตอนนี้ฉันเริ่มคิดว่าสภาพหัวของอีฉันเหมือนกับยูทูบเบอร์คนหนึ่งนะคะที่เป็นตุ๊ดที่มาเล่นขนมของหวานเมื่อปีที่แล้วนะคะทรงผมทรงเดียวกันเลยค่ะ เอาละค่ะคุณกิตติคะตอนนี้เรามาเรียนในเรื่องของการโพสท่าถ่ายรูปค่ะพร้อมนะคะหนึ่ง สอง สาม ฉันก็ไม่เข้าใจว่านี่ผมครูจริงหรือว่าผมป่ามี แปดโมงเช้าวันยังแคน ใช่ใช่ฉันเคยทำอาชีพนี้มาก่อน หมายถึงกะหรี่ใช่ไหมไม่ต้องโชว์ของจริงไปหมดก็ได้นะคะแว่นครูก็ยังไม่จริงเลยค่ะ
กูอัดเสียงไปได้ยัง ไอ้เหี้ยกูไม่ได้อัดเสียงหรอ ไอ้สัตว์กูลืมอัดเสียงไอ้เหี้ยกูลืมอัดเสียงไอ้เหี้ยนี่ตีสี่แล้วกูยังอัดวิดีโอคลิปอยู่เลยอ่ะ <laughs> สุดยอดจริงๆเลยอาชีพยูทูบเบอร์เป็นอาชีพที่ดีจริงๆ <laughs>
นะคะ ไอ้ ตลกสังขารจริงๆเลยกู